สวัสดีครับพี่ๆ ทุกท่าน เจอกันอีกแล้วครับ ไปสวน <laughs> ไปสวน เจอกันอีกแล้วครับ เราจะได้เดินไปครับ รถไปไม่ได้ครับพี่ๆ ทุกท่าน นี่แม่กำลังจะออกมาครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านครับ นี่ครับ มาดู ห้ามผ่าน เพราะว่าผ่านบ่ได้ ภาพครับ เดินไปครับ ถ้าจะโค้งก็ไกลครับ สวัสดีครับ <laughs> ย่างไป ย่างเมือกรีดยางครับ
กรีดยาง
ครับ กรีดกลางเว็นเลย
อยู่แต่ไอ้ห้องในตลาดนี่บ่
ครับ อยู่ทางน้ำนี่แหละ
โอ้
ครับ เอาเรือมานำเนาะ สบาย
เอาเรือมาขาย เรืออยู่กันเลย ไปการเลย
โอเคเนาะครับ ไปเดินอีกแล้ว ก็เฮ็ดงานนี้เนาะ
ใส่เหล้าขาว
เหล้าขาวใส่ บ่ได้ซื้อมา ได้ปลาได้น่ะ
โอ้ย กินปลา ซื้อปลามา บ่ซื้อเหล้าขาว
บ่ได้ซื้อ ใส่เบ็ด ใส่เบ็ด
บ่ ปลากดบ่
บ่ ปลาขาวนี่แหละนี่ ซื้อมอง
ว่า
มองไปโหนึงโห เสื้อของลุงชาย
โอ้ย น้ำก็น้ำก็โดนเนาะ
แม่น ใส่จาน
มา มา
ไป นี่ถนนนะครับ กำลังทำ เหลือเสาตรงกลางครับ พี่ๆ ทุกท่าน นี่นะครับ นี่นะครับ สภาพนี้เละตุ้มเป๊ะครับนี่ <coughs> ต้องถอดเกิบครับแบบนี้ ต้องถอดเกิบครับเนี่ย แล้วเราจะไปยังไงครับเนี่ย ไม่มีเชือก ทุลักทุเลเลยครับนี่ โอ้ย มีปูด้วยครับนี่ โอ้ย ปูไต่อยู่นี่ ไป ไป สิไปจังไหนล่ะนี่ นี่เรือข้าม นี่เหลือตรงนี้ครับ ตรงกลาง เหมือนเดิมครับนี่ วันนี้ได้ขี่เรือครับ ไม่มีเชือกดึงไปครับ น่าจะมีเชือกนะ อาจารย์ยังไม่มา รออาจารย์ครูที่จะไปสอนบ้านมะนาวอยู่ครับ แล้วเราจะพายไปยังไงครับเนี่ย คนเดียวจะพายไปได้บ่ ขี่เรือเทศบาลครับนี่ อาจารย์ยังไม่มา นู่น เพื่อนไป ปีนี้น่าจะเสร็จอยู่ครับ น้ำก็แรงครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้มาอีกครับเนี่ย เหมือนเดิมครับ ไปกรีดยางกลางวัน ไม่รู้ว่าจะได้ไหมวันนี้ ครึ้มมาอยู่ตอนนี้นะครับ สะพาน เราจะพายไปได้ไหม น่าจะมีอันกั้นไว้เนาะ นี่ครับ สุกไปนี่นะครับ ไปดูอาจารย์ <laughs> ไปยังไงอาจารย์ มาเด้อ มาเด้อ <laughs> เบาบ่นี่ เอาก็ข้ามไป นี่ครับ ผมไม่ถนัดพายเรือครับ ถ้าพายอย่างอื่นได้อยู่ <coughs> เละหมดแล้วครับ น้ำท่วมมิดเลยครับนี่ เสานี่ ถ้าสะพานเสร็จก็ไม่ท่วมถึงหรอกครับ น่าจะไปได้อยู่ครับนะ นะครับ เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหาวิธีข้ามก่อน ขึ้นเรือนี่น้ำก็แรงตรงนี้ครับ น้ำตรงนี้แรง เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นเรือไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ คลิปนี้ <laughs> ยากอยู่เลย รออาจารย์ก่อน เดี๋ยวจะข้ามไปตรงนู้นนะครับ น่าจะไปยากอยู่นะครับ เดี๋ยวกลัวโทรศัพท์ตกน้ำครับ เอาละครับ บ๊ายบาย มาแล้วครับ ข้ามมาแล้ว เขามาส่ง แล้วก็ไปครับ มีแต่คุณครูนะครับ ขึ้นไปแล้ว คุณครูไปสอนนักเรียนที่บ้านมะนาวครับ คนข้างบนนู้นเสื้อเหลืองนะครับ คุณครูที่สอนผมนะครับ มารับครูเหมือนกัน นี่คุณครูที่สอนผม ข้างบนนู้นมารอรับเพื่อนเขา พาคุณครู แม่มารอรับนะครับ เฮ้ย โอ้ย ยังเสากลางเด้
โอ้ย ยังเสากลาง
เฮิง หมดฝนหมดละ กะคนงานนี่แหละ เขาอ้ายเขาอยู่นี่แหละ มาส่งกัน มีแต่คุณครูครับนี่ ไปสอนนักเรียนที่บ้านมะนาวครับ เสื้อเหลืองคนนี้ครับเนี่ย คุณครูของผมนะครับ สอนพิเศษ สอนพิเศษ แต่ยังไม่รู้เรื่องครับผม ไปแล้วครับพี่ครับ ขอบคุณพี่ทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ไปแล้ว คลิปต่อเนื่อง <laughs> บ๊ายบาย